จริงๆจริงๆนะมีแผนปีนี้ด้วยซ้ำครับ แต่ว่าด้วยงานของบูมด้วยก็ได้คุยกับทางผู้ใหญ่แล้วด้วย ก็มันมีอุปสรรคมีอะไรหลาย ๆ อย่าง ครับ แล้วก็ด้วยสถานการณ์โควิดด้วยก็เลยทำให้ต้องเลื่อนไปแล้วก็เลย ปีนี้ ก็ก็เลยเลื่อนที่จะเข้าไปดูฤกษ์เพราะว่าเรามีแผนกันปีนี้จริงๆจะเข้าไปดูฤกษ์ปีนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าด้วยเรื่องงานมันเรื่องงานด้วยเรื่องส่วนตัวด้วยมันไม่ลงตัวจริงๆจริงๆช่วงหลังๆเราก็แอบคุยกันมาตลอดนะแต่ว่า น่าจะประมาณปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็เริ่มอายุเยอะแล้วเนาะ ก็เริ่มคุยแล้วแหละว่ามันจะไปในทิศทางไหนเวไหนอะไรเงี้ยแค่ยังแค่ยังไม่ได้บอกพี่ๆเพราะว่าเรายังไม่ได้แบบยังไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นนะว่าเฮ้ยประมาณนั้นประมาณนี้อะไรเงี้ยเพราะว่า ด้วยความเชื่อเราก็จะมีเรื่องฤกษ์ด้วย สมมติบูมบอกเฮ้ยปีนี้บูมพร้อมแล้วพอไปดูฤกษ์ มันอีกสองปีสามปีถึงจะแต่งได้เนี่ยเราก็เป็นคนค่อนข้างเชื่อเรื่องนี้เหมือนกัน ตั้งแต่เจอพี่ๆมายังไม่เคยพูดเลยนะว่าว่ามีแผนนี่เป็นครั้งแรกด้วยซ้ำแต่ว่า ก็ต้องเลื่อนไปก่อน ก็เป็นแค่แผนไว้ว่าเราคุยกันไว้แล้วว่าจะเข้าไปดูฤกษ์แต่ว่าปีนี้ไม่ทันแน่ๆยังครับยังครับกะว่าต้นปี
เราเราไปดู ว่าจะไปดูฤกษ์
ใช่กะว่าต้นปีจะเข้าไปดูฤกษ์แล้วถ้าภายในปีนี้ก็แต่งปีนี้
อ่า
แต่ว่าเมื่อต้นปีก็ได้คุยกับทางผู้ใหญ่แล้วก็หลาย ๆ เรื่อง ซึ่ง ทางครอบครัวน้องด้วยอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวด้วยบางเรื่องอะไรเงี้ยใช่ก็เลย โอเค มันยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวปีหน้าก็ค่อยเข้าไปดู ต้นปลายปี
เราไปดูปีเราไปดูปีนี้เลยไหม
ประมาณ พฤศจิกาธันวาเราก็ไปดู
เออปีนี้เราไปดูเรื่องของปีหน้าอะไรเงี้ย
แล้วเดี๋ยวปลายปีมาเล่าให้ฟังนะ
เออ
เขาเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปถ้ายังไม่ได้แต่งหน้า คือถ้าเราจะขอเราก็ต้องแอบกระซิบให้เขาแบบไปแต่งหน้าทำผมให้มันดีๆเขาก็รู้แล้วใช่ไหมของขวัญวันเกิดทุกวันนี้ยังไม่มีเซอร์ไพรส์เลย
อ่า เราเรา
พี่อยากได้อะไรหนูอยากได้อะไรไปซื้อไว้ให้ เอาจะได้ของที่ชอบอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าวันถ้าวันขอก็คงแบบไปแต่งหน้ามาให้สวยนะ <laughs> เขาก็รู้แล้วทำไมต้องให้หนูแต่งหน้าปกติไปไหนมาไหนไม่เห็นได้แต่งหน้าเลย เอาจริงเขาเซอร์ไพรส์กันเหรอ สิบปีแล้วครับ ก็เลยรู้สึกว่า ก็เยอะแล้วนะ แล้วก็ด้วยอายุด้วยด้วยความมั่นคงของของเราด้วยหน้าที่การงานอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า ผู้หญิงทุกคนก็คงอยากแต่งงานใช่ไหมครับ ก็ ก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะถึงเวลานั้นแล้ว แล้วเดี๋ยวกลัวแก่ไปมากกว่านี้เดี๋ยวถ่ายพรีเวดดิ้งก็ไม่หล่อ
สิบปีที่ผ่าน
เดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวยิ้มเยอะไม่ได้